สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ว่าจะปล่อยอีกคลิปหนึ่ง แต่เราไม่ปล่อยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะ ประมาณตีหนึ่ง ด้วย ตีหนึ่งเนี่ยตกหนัก เห็นหลายที่มีลูกเห็บตกด้วยนะโซนรังสิต น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่หนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาเอ่อนองสายชน น้ำท่วมก็ยังอารมณ์ดี อันนี้ ตก แต่ดีนะคือตกจนน้ำ น้ำหมักในนี้ล้นพอล้นเสร็จเขาก็นี่เลย นี่สามารถเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ เทรดราดได้นะเนี่ยเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง เนี่ย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รดราดไปเลย นี่ นี่ เติมจุลินทรีย์ลงพื้นดิน จุลินทรีย์ดีด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่เลย อืม เทเลย โอ้โห นะ เอาไปทั่วๆแหมให้จุลินทรีย์ทำงานนะจ๊ะ อุ้ย เดี๋ยวเขาก็จะไปขยายตัว ทำให้ดินร่วนซุยแต่จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้ก็ล้นเลยตกหนักมากนะ ประมาณเกือบชั่วโมง ช่วงตีหนึ่ง เหม็นเหม็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เหม็นจริงๆ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ อืม ช่วยขยายขยายไป เดินเอาเท้า เอาเท้ากวนๆน้ำ นี่ ไปขยายขยายลงพื้น แทรกซึมเข้าไป ต้นมงต้นไม้จะได้เขียวสดงดงามแข็งแรง น่โอ้โห หลายที่น่าจะ ท่วม คือมันตกหนักมากอะ่ะ เรายัง คิดอยู่เลยว่า เออ เอ่อ น้ำระเบียงของห้องป๊าป๊านี่มันจะตันไหม ทุกคนต้องระวังไปดูที่ ระเบียงดาดฟ้า ของบ้านตัวเอง อย่าให้มีอะไรไปอุดตันท่อระบายนะจ๊ะ ไม่งั้นนะท่วม เห็นบางบ้านนะโหไหลลงมา ตรงบันได <laughs> พอดีเราเปิดดู เอ่อ ในเฟซ เราเห็น มีอยู่บ้านหลังหนึ่ง น่าจะไอ้นั่นท่อระบายตัน ระบายไม่ทัน หรือยังไงเนี่ย งามเลยโอ้โหดูสิดูดิดูสิ ดู เหลือเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอาศัยให้หน่อยอันนี้คือเราปลูกไว้เยอะมากนะเม็ดน้อยหน่าเนี่ยเราโรยหวานๆไว้เยอะมากด้วย เพื่อที่จะให้ เอ่อ จะปลูกเขาเอาใบมาทำน้ำหมักไล่แมลง ซึ่งหลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้นะจ๊ะ เขียวดีไหม เขียวดีดีบ้านเรา อืมดูดิ ท่วมเลย อันเนี้ยเดี๋ยว เขาก็ค่อยๆซึมลงพื้นดิน โหต้นไม้ คือเราต้อง พยายาม ให้ดินมีความสมบูรณ์มีธาตุอาหาร เราจึงต้องมีน้ำหมัก วางไว้หลายมุม เดี๋ยวเราจะต้องไปดูหน้าบ้าน แต่ดีนะระบายหน้าหมู่บ้านเราแบบระบายดีมาก อันนี้โรย โรยน้อยหน่าไว้ด้วยนั่นน่ะ โหระพาก็งามดี เด็ดยอดไปปักปัก ขยายเฮ้ยเมื่อกี้เราให้ลืม วันนั้นถ่ายคลิปอัดเก็บมะเขือไปละ อันนี้ของคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอม โอ้โห เป็นไงจ้ามันเหน็บคนหน่อยเดี๋ยว อีกโหดูสิ นี่มันเหน็บคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมโหเขางามมากเลยแล้วใบเขางามนะ รอก่อนรอ แต่ถ้าเกิดติดลูกเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเอามาโชว์ งามมากเลย เนี่ยใครสนใจต้นไม้ก็ไปที่ คุณหน่อยบ้านไร่พยอม ขยันขยัน คนอะไรก็ไม่รู้ขยันจริงๆเนี่ย นี่เดี๋ยวเก็บไว้โรย แกะเม็ดเอาไปโรยหวานๆไว้ อันนี้ของสาวน้อยยังอยู่นี่ นี่อ้อยดำของสาวน้อย นี่ นึกว่าจะไม่รอดแล้ว สาวน้อยทำสวน อืม พีนัทบัตเตอร์ของน้องหนวด มัมรี่เขาตาเที่ยง แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ไปติดต่อหาซื้อได้ บอนสีไม้ด่าง พืช พืชมงคล ไปทักหาที่ช่องเดโชสุขอินสองตายายนี่เขาก็ขยัน นี่ เอาไปกินนะยอดอ่อนๆของมะละกอเนี่ยถ้าพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้ รสชาติจะขมๆสำหรับคนกินขมเก่งๆ โอ้ย เดี๋ยวเราก็ อัดเสร็จก็อัปโหลดเลย อืม เนี่ยเรา เลี้ยงให้เขาไปเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะขยายนี่แมงลักนะเนี่ย ต้นแมงลักนะ จากต้นเดียว เนี่ยจากต้นเดียว แล้วเราก็เอาเม็ดนี่เริ่มแก่ละเห็นไหม เราจะเอาเม็ดเข้าไปโรยๆไว้รอบๆปลูกในกระถาง นี่ถ้าใครไม่อยากให้เขาแก่ก็ต้องคอยตัดยอดเขา เด็ดแล้วมาปักชำได้ ยอดเขาเนี่ย ยอดแมงลักนี่ปักชำได้ อืม โอ้ยงาม อันนี้บอนหวาน บอนหวานโอ้โหโตดีแล้ว เวลาเขาแตกหน่อออกมาแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะเอาหน่อเขาเนี่ยขยายไปเรื่อยๆบอนหวานบอนโหราแยกให้ออกโหรานี่ เขาจะนี่ ตรงไปกินไม่ได้นะเป็นพิษ ดิ่งเลย บอนหวานออดิบ โชน ทูน ตูนแล้วแต่ใครจะเรียก นี่กระดูกเข้ามาตรงนี้ จากยอดมานี้ แล้วเขาก็จะมีสะดือแล้วก็แยกไปสามแยกนี่ต้องแยกให้ออกอันนี้คือบอนที่กินได้นะบอนหวาน แต่บอนโหรานี่ไม่ได้เลย ตรง กระดูกนี่ตรงเลย มาตรงนี้แล้วก็ตรงเลยอันนี้สังเกตได้ง่ายๆเลย ให้สังเกตไว้ นี่กระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยนี่นี่เราปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะ เดี๋ยว ต้องรอให้เขาแห้ง เนี่ยเก็บไปแล้วก็หวานๆเลยโรยลงดินได้ละ ของสาวน้อยทำสวน เนี่ยกระเจี๊ยบตัดกิ่งปักชำ ตัดกิ่งปักชำติดด้วยขยายไปแล้ว เนี่ยตัดกิ่งอะทิ่มลงดิน นี่กิ่งต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ตัดกิ่งปักชำด้วยซ้ำ โอ้ย ไหนดูซิ ท่วมเยอะดีแล้วก็ต้องอัดคลิปสั้นอีก อัดคลิปสั้นน้ำท่วมอะไรแบบนี้เอาไปลงอีกช่องนึง ให้ดูแค่นี้แหละ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ